สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิศว์ทุกท่านครับ กลับมาพบกับช่องนิยายวายฟังฟินฟิน ช่องนิยายเสียงที่มีแต่นิยายวายสนุกสนุกครับ รีรันนิยายวายในดวงใจนำพานิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่า มาเฟียที่รักกลับมาอ่านให้ได้ฟังกันอีกครั้งครับ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ หกสิบสี่ ที่มีชื่อว่า ความโกรธแค้นครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดเข้าไปอ่าน นิยายในเว็บนิยายที่ปริยวิศว์ลงเอาไว้ทั้งหมด ที่เผยแพร่อยู่ในตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบ เรื่องด้วยกันนะครับ กดเข้าไปอ่านให้จุใจกันเลยทีเดียวครับ คุณทีนิ่งไปพักใหญ่เมื่อได้ฟังคำถามจากปากของผม เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจูงมือผมเดินไปที่เก้าอี้ ริมสระว่ายน้ำนั้น เขากดไหล่สองข้างของผม ให้นั่งลงที่เก้าอี้ช้าๆ ก่อนจะเอ่ยคำถาม ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ทำไมถึงถามถึงเรื่องนี้ขึ้นมา จำได้แล้วเหรอ ผมส่ายหน้าไปมา เขาจึงถอนหายใจ ดังๆออกมาอีกหนึ่งครั้ง แล้วทำไมถึงได้ถามถึง ผม พอนึกขึ้นได้ลางๆนะครับ ช่วยเล่าให้ผมฟัง หน่อยจะได้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายถูกผลักให้ตกลงไปในสระนี้ เอา จบแล้วเหรอ <laughs> พูดน้อยจริงๆ ใครผลักผมเหรอครับ คนของฉันเอง แต่นายไม่ต้องห่วงหรอก ฉันลงโทษพวกมันไปแล้ว ในขณะที่พูดถึงคนเหล่านั้น แววตาเกลี้ยวกล่อมดุร้าย ก็ปรากฏขึ้นมา ทันทีที่พูดถึงเลย ฉันกะจะฆ่าพวกมันอยู่แล้วเชียว แต่ฟังซัวมาห้ามเอาไว้ซะก่อน เสร็จธุระเรื่องของนายเมื่อไหร่ คงได้จัดการให้เรียบร้อย เขาพูดพร้อมกับกัดฟันดังกรอด อีกทั้งมือก็ทุบไปที่โต๊ะดังปัง เขานี่มันสัตว์ร้ายชัดๆ จะพูดกับเขายังไงดีวะ เอ่อ คุณทีครับ ผมเจอพวกเขาแล้วนะ น่าสงสารเชียว คุณทีหันควับมาทางผมอย่างรวดเร็ว ก่อนเลิกคิ้วสูงขึ้นด้วยความแปลกใจ ไปเจอมาแล้ว ผมพยักหน้าหงึกงึก ดูสีหน้าเขาแล้ววันๆ กลัวจะโดนประชาทัณฑ์ซะละมั้งเรา ดูสิ จ้องหน้าผมแบบตาไม่กระพริบเลย ผมกระพริบตาปริบๆ บ่งบอกให้เขารู้ว่า มึงสงสารกูเถอะนะ อย่าทำอะไรกูเลย เตี้ย อ๋อ ก็ ก็ขอโทษครับคุณที ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ทำอีกแล้ว ผมตกใจสะดุ้งโหยงก่อนจะยกมือไหว้ ปากก็พร่ำเพลอพูดไปพร้อมกับหลับตาปี ทันใดนั้น ก็มีอะไรบางอย่างวางแหมะลงบนหน้าผากของผมเบาๆ ผมลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าอีกคนกำลังอมยิ้มแบบกลั้นหัวเราะเอาไว้แทบไม่อยู่ แต่ก็ได้แค่พักเดียวแค่นั้นแหละ สักพักเขาก็หัวเราะกากออกมาจนได้ ผมโดนแกล้งอ่ะ เขาเอามือจิ้มมาที่หน้าผากของผมสองที แค่นั้นเอง ไปที่นั่นมาคนเดียวเหรอ ครับ มันอันตรายนะรู้ไหม ผมตามหาคุณทีนะครับ เลยบังเอิญไปเจอพวกเขาเข้า แล้วจำพวกเขาได้ไหม ผมส่ายหน้าไปมาอีกครั้ง เหมือนจะจำได้ลางๆแต่ก็ ถือว่า จำไม่ได้นั่นแหละนะ เขาพูดอะไร เขาบอกว่า เป็นเพราะผม พวกเขาถึงต้องเข้าไปอยู่ในนั้น บัดซบเอ้ย พอได้ยินแบบนั้น คุณทีก็รีบเดินจ้ำเอ้า ไปที่ห้องขังห้องนั้นทันที ผมนี่วิ่งตามเขาขาแทบขวิด พอไปถึงคุณทีก็เปิดประตู เข้าไปลากพวกเขาออกมาทีละคนอย่างไม่รอช้า ท่ามกลางเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วทั้งบริเวณ ผมนี่ตะลึงตาค้างไปเลย และแล้วคุณทีก็ ทำร้าย พวกเขา อย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าผม คุณทีครับ อย่าครับ ผมขอร้องอะ ผมกระโดดเข้าไปห้ามก็ถูกผลักออกมาหลายต่อหลายครั้ง ฉันบอกแล้วไง ถ้าพวกแกยังไม่สำนึก ฉันก็จะทรมานพวกแกไปจนวันตาย น้ำเสียงเกลี้ยวกล่อมดุร้ายราวกับสัตว์ป่า ดังก้องกังวาน ขึ้นจนสาวใช้น้อยใหญ่และผู้คนสวนภายในบ้าน ต่างพากันแห่มา ที่นี่กันทั้งหมด รวมไปถึงพี่จวงด้วย พี่จวงรีบดิ่งเข้ามาหาผมอย่าง รวดเร็ว ปานสายฟ้าแลบ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณเฟิร์น เปล่าครับพี่ ผมสงสารพวกเขา พี่จวง ช่วยห้ามคุณทีหน่อยได้ไหมครับ ห้ามไม่ได้หรอกค่ะ เวลานายใหญ่โกรธก็อย่างนี้ ทุกคนก็รู้ดีกันหมดค่ะ ในขณะที่ผมกำลังพูดคุยกับพี่จวง คุณทีก็จับสามคนนั้นเอาเชือกมัด ทั้งที่มีโซ่ล่ามอยู่ที่ขาอยู่แล้ว พวกเขาทั้งสามคน คงจะทนต่อพละกำลังที่มากมายมหาศาลของเขาไม่ไหว พวกแก คลานเข้ามา แล้วเข้ามาขอโทษ เมียฉันซะ โทษฐานที่พวกแก บังอาจแตะต้องเมียฉัน ขอโทษ ขอโทษสิ คุณทีกดศีรษะพวกเขาทุกคนทีละคน ให้เอาหน้าไปแนบกับพื้นดิน และก็บังคับให้กล่าวคำขอโทษกับผม คุณทีครับ ปล่อยพวกเขาไปเถอะนะครับ ไม่สำนึกก็ไม่เป็นไร กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ย่อมตกแก่ผู้กระทำเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องได้รับผลกรรมของเขาอย่างแน่นอน คุณที อย่าเป็นคนสร้างบาปซะเองสิครับ เชื่อผมนะ ใจเย็นๆนะครับ นะครับ ใจเย็นๆนะครับคุณที อย่าทำนะ ปล่อยมือก่อนเถอะครับ นะครับ ใจเย็นๆนะ ได้ยินผมไหม ผมตรงเข้าไปโอบกอดที่เอวหนาของเขา มืออีกข้างก็ลูบไล้ที่หน้าอกแกร่งขึ้นลงไปมา พร้อมกับแหงนหน้า ขึ้นสบสายตา เพื่ออ้อนวอนกับเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขา เริ่มสงบลงบ้างแล้วนะ ผมเอื้อมมือไปคว้าเอาเชือกที่มือของเขา เอามาถือเอาไว้เสียเอง แล้วหลังจากนั้นเสียงกรีดร้อง ก็เริ่มเงียบสงบลง เอาชนะความโกรธแค้นในใจ ให้ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อจึงใช้สองมือ โอบกอดร่างสูงไว้ทั้งสองข้างแน่น ก่อนจะแนบนวลแก้มไว้ที่อกแกร่งของเขา เนิ่นนานเพื่อถ่ายทอดความอบอุ่น และความอ่อนโยนให้กับเขา เผื่อว่าเขาจะรับรู้ การให้อภัยจากผมไปบ้าง ไม่อยากเห็นเขาเป็น สัตว์ร้ายแบบนี้อีกเลย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่ หกสิบสี่ ของ มาเฟียที่รัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้ช่องเดียวครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีนะครับ